เลขาว่าดีจะมาชวนคุยความลับของอัลบั้ม HumanError
ไม่เคยลืมจากใจ
นี่คือ error นะนี่ human error นะ
ตอนฟังครั้งแรกอะตกใจมาก
เพลงสุดท้ายของคุณป๊อปปกรณ์เลยเหรอ
<laughs> ของอัลบั้ม
อ๋อ
<laughs> ที่อยู่ในแกรมมี่ที่อยู่ในแกรมมี่
ดีใจที่เธอออกไปจากชีวิตไม่เป็นแม้กระทั่งสารจิตของเรา
เราร้องไห้กับมันหนักมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเลขาว่าดีจะมาชวนคุยความลับของอัลบั้ม HumanError ของพี่ป๊อป PONGKOOL หรือว่าเจ้านายของเลขานั่นเองนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอัลบั้มนี้เปิดตัวมาซึ่งมีทั้งหมด5เพลงใช่ไหมคะแต่ในความรู้สึกของเลขานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัลบั้มนี้เนี่ยมันมี6เพลงมีเพลงเปิดตัวก่อนหน้าที่เป็นแบบซิงเกิลก็คือมนุษย์เอ๋ย
เกิดมาเป็นมนุษย์ทำไมยากจัง
ชื่อภาษาอังกฤษของเขานะคะก็คือ HumanError เลยนะคะเป็นจุดกำเนิดของอัลบั้มนี้ถูกไหมคะ
ถูกแต่มันรวมอยู่ในอัลบั้มเดียวกันไม่ได้ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มเดียวกัน
เพราะอะไรทำไมถึงรวมในอัลบั้มเดียวกันไม่ได้คะ
เพราะมันไม่ได้ทำในโปรเจกต์เดียวกันไง
วันนี้เนี่ยอาจจะมาคุยในเรื่องของอัลบั้มของ HumanError นะคะเพราะว่าเราได้มีการไปนิทรรศการ Exhibition นะคะที่จัดที่สยาม Discovery ชั้น1ซึ่งข้างในงานนะคะก็จะเป็นนิทรรศการที่แบบเอามี5เพลงใช่ไหมแล้วก็จัดแบบเป็นบูธทั้งหมด5บูธนะคะแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตแบบ Meet and Greet ด้วย
เอ้ามาได้ไงอะ
มารอเมื่อกี้เลย
เอาเหรออุ้ยไม่รู้เลย
ต้องต้อนรับเลขาไงครับ
แกฉันว่านะชื่องานชื่ออัลบั้มอะมาจากฉันหรือเปล่า HumanError หรือเขากำลังว่าฉันลงไปในเพลงหรือเปล่า
ยังไง ตัวอย่างความ HumanError ของคุณเลขาคืออะไรครับ
หลายอย่างอยู่นะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างหน้า เนี่ยชีวิตฉันมีแต่คนแบบพวกเนี้ยเขาคอยขัดขวางการทำงานของดิฉันนะทุกคน
เขารู้ดิฉันพูดไม่เก่งเขายังจะมาแกล้งดิฉันอีก
นี่นะคะคือด้านหน้าของงานนะคะจะมีแบบพี่ที่จะดูเรื่องลงทะเบียนตรงนี้นะคะแล้วก็นี่เลยโอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มาก เจ้านายของดิฉันเองค่ะคุณดูออกไหมคะว่ามูดของเขาณตอนนี้นี่คือโกรธแค้นหรืออะไรอยู่หรือเปล่า
คุณบอกว่าคุณอยู่ทุกกระบวนการของเพลงในอัลบั้มนี้ได้เหรอ
ใช่ เพราะเราอยากให้ทุกคนแบบได้รู้ไปกับเราอะว่าแบบเฮ้ยการทำงานเบื้องหลังตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไง
เพลงสุดท้ายของคุณป๊อปปกรณ์เลยเหรอ
<laughs> ของอัลบั้ม <laughs> ที่อยู่ในแกรมมี่ที่อยู่ในแกรมมี่
อ๋อ
<laughs> คือจำได้เลยว่าอัลบั้มนี้เนี่ยถูกทำมาประมาณปีกว่าๆแล้วเพราะว่าอายุของอัลบั้มนี้เท่ากับการเลิกกับแฟนคนที่แล้ว
และอัลบั้มนี้ที่เป็น Human Error นี่คุณคิดเห็นยังไงกับชื่ออัลบั้มที่คุณปปกเขาตั้งมาบ้าง
ชอบมาก คือจริงๆอ่ะ
spoil เขาเปล่าคุณอะ
<laughs> ไม่ spoil
คุณ
คือจริงๆอ่ะรู้สึกว่าการที่มันชื่อ Human Error มันเป็นสิ่งที่ถูกแล้วถูกต้องแล้ว ทุกๆเพลงอ่ะกำเนิดมาด้วยแนวคิดของความผิดพลาดของมนุษย์ทั้งสิ้นเดาว่าคุณปปกเนี่ยคงจะไปชอบ wording ที่ชื่อว่า Human Error มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าอินกับ wording นี้อย่างเช่นเคยได้ยินเขาพูดบ่อยๆนะว่าแบบเหมือนมนุษย์เราทุกคนเนี่ยจะมีความผิดพลาดต่างคนก็ต่างปัญหาบางความผิดพลาดอะมันเป็น error จริงๆมันแบบมันไม่สามารถ control ได้ด้วยจิตใจด้วยแบบข้างในของเราอะไรเงี้ยทำให้คุณปปกเนี่ยก็เริ่มคิดคอนเซปต์ของเพลงต่างๆเพลงไหนมันจะ error ในเรื่องไหนบ้างนี้ เข้ามาสู่การทำงานของอัลบั้ม Human Error นะคะ ซึ่งอัลบั้มนี้นะคะมีนักแต่งเพลงทั้งหมด 2 คนและนั่นคือพี่ข้าวและพี่แอมนะคะ ซึ่ง 5 เพลงเนี่ยจะแบ่งเป็นพี่แอม 3 เพลง แล้วก็เป็นพี่ข้าว 2 เพลง ตอนที่เราเริ่มทำงานกันแบบตั้งแต่เพลงแรกเลยคือสลักจิตใช่ไหมจำได้ว่าพี่แอม พี่ข้าว พี่แก้ว พี่แก้วนี่คือเขาเรียกว่าตำแหน่งอะไรคะ
คิดโครงสร้างของเนื้อหา
ใช่โครงสร้างของเนื้อหาของตัวละครในเพลงต่างๆซึ่งก็จะมีพี่ข้าวพี่แอมพี่แก้วนะคะมาปาร์ตี้กันที่บ้านพี่ป๊อปนะคะเหมือนเป็นการแบบมา
ซึ่งจริงๆจำเป็นมากเลยนะ
brainstorm แบบความคิดกัน
2 ชั่วโมงยังไม่ได้คุยเรื่องเพลง พักกินก่อน
Warm ค่ะ warm ตรงนี้คือการ warm ไอเดีย
มันไม่ต้องอธิบายเรื่องอะไรเยอะพูดแบบสิ่งที่เห็นข้างหน้า เพิ่งเข้าคอนเทนต์งานแล้วเมื่อกี้ก็หาว เพิ่งเข้าไป
ภาพได้เก็บไว้แล้วนะคะ
เก็บงาน
ในระหว่างที่เพลงสลักจิตเนี่ยถูกแบบ brainstorm แล้วก็คิดเนี่ยพี่ข้าวเองเขาก็แต่งเพลงแบบขอโทษพักอิงซบมาให้ฟังเป็นระยะระยะด้วยนะ
พูดขอโทษอีกแล้วใจแก้ไขอะไรฉันยอมทุกอย่างอย่ามองตามกับตัวฉันเลยคนดี
แต่เราจะไปเริ่มที่เพลงแรกเลยคือเพลงสลักจิต เพลงสลักจิตเนี่ยได้ฟังครั้งแรกตอนที่พี่ป๊อปไปถ่าย MV ของเพลงเวลา เหมือนพี่แอมอะเขามาหาที่กองถ่ายแล้วเขาก็มาร้องให้พี่ป๊อปฟัง ตอนฟังครั้งแรกอะตกใจมาก คือตอนนั้นฟังแบบไม่มีดนตรีใช่ไหมคะพอพี่แอมเขาร้องแบบร้องเป็นเนื้อสดออกมา ตกใจในเนื้อหา เหมือนเนื้อหามันแบบมันฟาดทุกประโยคเลยมันแบบฟาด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 
อ่ะแล้วคำไหนฟาดคุณที่สุด
แอบอิงซบในเงาของเธอในอ้อมกอดเขา หุยอันนี้เจ็บ อันนี้เจ็บตรงไหนรู้ไหมตรงที่เรารู้สึกเหมือนประมาณว่าแบบสมมุติว่าถ้า สมมติถ้าเกิดเราแบบกำลังกอดแฟนเราอยู่แล้วแบบแฟนเราแบบไม่ได้กอดเราอยู่อะแกนึกออกปะพอเราหลังจากเราฟังครั้งนั้นมาใช่ไหมเราอะรู้สึกมีอคติกับเพลงนี้นิดๆว่าแบบเฮ้ยเนื้อเพลงมันเจ็บเกินมันสงสารคนปัจจุบันที่แบบที่อยู่ตรงนี้แต่ว่าในใจแก
มันมีแต่เขาหรือเปล่ามันยังไม่ลืมเขาหรือเปล่า
แต่ว่าพอเรามาฟังแบบทั้งดนตรีทุกอย่างพี่ป๊อปอัดร้องพี่ดาอัดร้องพอทุกอย่างมันครบอะ feeling มันเปลี่ยนเว้ยเสียงพี่ป๊อปกับพี่ดาที่ถ่ายทอดออกไปมันก็เป็นความรู้สึกที่เอาจริงๆนะคือเขาไม่ได้แบบต้องการกันแล้วเว้ยแต่เพียงแค่ว่าไอตัวสลักจิตเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวที่เราแบบ delete เองไม่ได้อะมันก็จะมีความแบบไม่ได้อยากนึกนะเอาจริงๆขึ้นมาจังแต่เชื่อไหมว่าเราเป็นคนที่โชคดีมากคนนึงตรงที่ว่าเราไม่มีสลักจิตค่ะทุกคน
อืม แล้วใน Exhibition ที่คุณไปเจอมามันเป็นไงบ้าง
ใน Exhibition ของสลักจิตอะคือชอบไอเดียมากๆเลยนะคะที่แบบทีมกับพี่ป๊อปเนี่ยคิดกันมาว่ามันจะเป็นเหมือนจอสกรีนใหญ่ๆใช่ไหมคะสี่ด้านแล้วเราอะยืนอยู่ตรงกลางที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดสแกน QR code เข้าไปเขียนแคปชั่นอะไรก็ได้แล้วแคปชั่นนั้นอะมันจะถูกส่งเข้าไปในจอแบบอันใหญ่ๆอะ
ถ้าอยู่ตรงเนี้ยให้คุณพิมพ์เนี่ยคุณจะพิมพ์ว่าอะไร
พิมพ์ไปแล้วเมื่อกี้
ว่า
ดีใจที่เธอออกไปจากชีวิตไม่เป็นแม้กระทั่งสลักจิตของเรา สลักจิตของเราอะมันมีที่แบบซับซ้อนกว่านั้น
นั่นคือ
เรารู้สึกว่าสลักจิตไม่ใช่แค่คนรักเก่าเรารู้สึกว่าสลักจิตของเรามันคือการที่เราได้มี moment ช่วงสั้นๆกับคนคนหนึ่งแต่ว่ามันจะไม่สามารถเกิด moment นี้ได้อีกแล้วทั้งชีวิตนี้
moment นั้นที่ไหนนะ
มันก็เลย
ไหนคุณพูดมาดิ moment นั้นที่ไหน
มันก็เลยสลักจิตอยู่ในจิตของเรา
ไหนร้องด้วยร้องร้องร้อง
ไม่เคยลืมจากใจ
นี่คือ error นะนี่ human error นะเวลาคุณฟังแบบหูฟัง
เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ
อย่าร้องออกมา นั่งแอมเดินมาถึงแอมร้องไห้เลยนะ
น้องลองตามพี่เป๊ะเลยไม่พอหรอ
เดี๋ยวคุณไปฟังอะไรนี้
หนูจะเดาว่าข้อความในนี้เป็นของใครบ้างซึ่งทีมงานของเรานะคะได้มีการโพสต์เข้าไปแล้ว
อ๋อเหรอมีโค้ดแล้วเหรอ
ใช่
แม้จะลึกเท่าไหร่นี่คือใคร
ทีมงาน
ไม่ได้อ๋อความรู้สึก
เอาจริงๆนะบางคำอะเราไม่ได้อยากที่จะให้เขาได้ยินเว้ยแต่เราอยากที่จะเอามันออกไปจากความรู้สึกของเราอะเดือนชนเดือนเป็นเพลงที่เรียกว่าสนุกสนานที่สุดในอัลบั้มนี้ซึ่งเราเดานะเราคิดว่า5เพลงในอัลบั้มอะพี่ป๊อปก็คงอยากให้มีสักหนึ่งเพลงที่มันเป็น mood ที่แบบ relax ปะคะแบบโยกได้แบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวนแบบโจอี้เราดิวโจอี้มาตั้งแต่โจอี้ยังไม่ออกหน้าทองเลยอะซึ่งคอนเซ็ปต์ที่เราได้มาในตอนนั้นนะมันเหมือนกับประมาณว่ามนุษย์เงินเดือนที่มันมีความแบบจบเดือนก็ชนเดือนอะพอได้เงินเดือนมาปุ๊บอะก็จะมีค่านู่นค่านี่ค่านั่นแล้วก็หมด <laughs> มันก็คือเดือนชนเดือนจริงๆเหรอใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน
ทีนี้ไอตัว Exhibition ที่มันเป็นแบบหวยอะไรเงี้ยคุณ
ลอตเตอรี่ใช่ไหม จริงๆ แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าเทียบกับสลักจิตเมื่อกี้ความครีเอทีฟอะยังไม่เท่าสลักจิตนะ แต่ว่ามันเป็นการแบบ present ความจริงของมนุษย์เลยอะในประเทศไทยที่แบบคนอยากรวยอะก็ต้องซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ เพื่อจะลุ้นแบบถูกหวยฉันจะเป็นเศรษฐีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิ ฉันน่ะสิ
ถ้าพูดถึงเรื่องหวยเนี่ยเรื่องความรักก็เช่นกันนะ
ยังไงคะ
การที่คุณจะถูกใครรักสักคนหนึ่งเนี่ยโอกาสของคุณคือ1ใน 7,000 ล้าน คุณมีมนุษย์ในโลกเนี่ย7,000 ล้านคน คุณจะไปถูกเป็นคนคนนั้นเนี่ยมันยากนะ
เออก็จริง อย่างเงี้ยพอได้เข้าใจหน่อย
อันนี้ผมทำงานแจ้งไว้ที่ GMM Grammy เลยนะ ว่าคุณเอารูปใครมาทำมัน <laughs> คือรูปผมยังพอเข้าใจนะไอ้ข้างๆคือใครนะชอริวเฮียงเหรอ
นี่คือกลุ่มคนเดินชนเดินที่แท้
เวลาคุณซื้อหวยนี่คุณซื้อใต้ดินหรือว่าซื้อบนดินครับ
ซื้อบนดินสามตัวโต๊ดสามตัวโต๊ด
สามตัวโต๊ดมันบนดินเหรอครับ
บนดินซื้ออยู่บนดินไม่ได้ซื้อใต้ดิน
เอางี้ตอนนี้คนเขาดูอยู่ คุณใบ้หวยหน่อย
งวดนี้แหละครับ น่าจะเป็น 792 ครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ชอบเลขนี้มาเลข
เอาอย่าไปเชื่อเลยค่ะถ้างั้น
มีความรู้สึกว่าอย่างนั้น
อย่าไปเชื่อ
แต่ผมเชื่อว่าโดนแดกชัวร์โดนแดกชัวร์
เหมือนที่เลขาโดนหลอกครั้งที่แล้ว
ชอบเพลงนี้ที่สุดในอัลบั้มเลย เนื้อเพลงมันแบบคือทุกประโยคที่ฟังตั้งแต่ประโยคแรกอะมันรู้สึกเหมือนเราแบบใช่กับมันไปทุกประโยคเลยอะพี่รู้ไหมอัลบั้มเนี้ยเหมือนเราพยายามทำให้ทั้ง 5 เพลงอะมันมีชีวิตเว้ยมันมีเหมือนตัวตนนึกออกไหมส่วนวันชนะอะมันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่แบบในความคิดเรานะ เรารู้สึกว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่เก่งเว้ยแล้วก็พร้อมที่จะชนะทุกอย่างที่เขาถนัดแต่สู้กับคนที่เขาไม่มีใจอะมันก็ไม่ชนะแกนึกออกปะซึ่งตัว MV เนี่ยจริงๆแล้วว่าชอบมากชอบการสื่อสารที่พระเอกเนี่ยเป็นคนแบบเก่งเรื่องหมากรุกแต่แล้ววันหนึ่งอ่ะนางเอกก็เข้ามาทำให้พระเอกแบบถ่ายทอดวิชา blah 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 ไปให้นางเอกแบบเล่นกันสอนกันหนุ่งหนิงจนเกิดเป็นความรักแล้วยายนางเอกอ่ะเขาก็ไปถ่ายทอดวิชาของพระเอกเนี่ยให้กับตัวร้ายแก แล้วสุดท้ายตัวร้ายอ่ะก็จะแบบมาแข่งกับพระเอกแล้วพระเอกก็แพ้ ตอนที่ถ่าย MV เนี่ยนะเขามีการคิดในสองแบบว่าจะจบแบบให้พระเอกแพ้หรือให้พระเอกชนะ เราแอบเชียร์ว่าให้พระเอกชนะไปเลยมันสะใจดี แต่สุดท้ายพอเรามาคิดว่าอ๋อชนะแล้วไงอ่ะมันก็คือแพ้อยู่ดี Exhibition ของวันชนะเนี่ยมันมีทั้งหมด2 part part แรกมันจะเป็นเหมือนจอที่เป็นแบบสกรีนเป็นลายหมากรุกขึ้นมา แล้วก็จะมีเหมือนตัวหมากรุกที่เหมือนให้เราเล่นเล่นได้อะว่าแบบเอ้ยแกขาวฉันดำหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นกันได้ มันเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักถ่ายรูปได้สวยมาก จริงๆอะณวันนี้เนี่ย Exhibition มันก็ได้หมดไปแล้วนะคะ แต่เลขาก็จะพยายามแบบอัพฟุตให้มากที่สุดในการที่ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกัน
สู้กับคนที่เขาไม่มีใจก็ไม่มีวันชนะอยู่ดี
คุณสู้กับใครอยู่
เจ้านายงานคนที่แอบชอบภาษี
ภาษี
อันนี้คืออะไรคะ
หมากไง
ทำไมมันมีแต่สีขาวอะคะมันไม่มีสีดำแปลว่าอะไรรู้ปะแปลว่าเนี่ยพยายามที่จะเป็นคนเดียวที่จะชนะใจเธอให้ได้ก็เลยไม่เอาคู่แข่งมาวางโกงนะอย่างนี้
ถามเขาไหมถามคนทำไหมเขาอาจจะไปซื้อแล้วมันเหลืออยู่อันเดียวก็ได้
แต่ว่ามันจะมีอีกโซนหนึ่งที่มันจะเป็นแบบแท่นหูฟังสำหรับฟังเพลงนี้ใช่ไหมคะแล้วหน้าจอข้างหน้ามันจะเป็นเหมือนแบบเอาคอมเมนต์ของหลายๆคนที่เข้าไปคอมเมนต์ในเพลงวันชนะอะเข้ามาโหทุกคนมันแบบมัน feel ถึงความเจ็บปวดซึ่งกันและกันเลยอะ
เฮ้ยอย่าฝืนเลยถ้าเขาไม่รักสิ่งสุดท้ายคือการกลับมากอดตัวเอง
การปล่อยไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการปล่อยคือการยอมรับในสิ่งที่เราไม่มีวันชนะป๊อป PONGKOOL จากระยอง
พี่มีอันนึงเจ็บมากเลยอะ
นั่นคืออะไร
ถ้าเริ่มช้าเกินไปจะพยายามแค่ไหนก็ช้าเกินไปอยู่ดีลองเริ่มเลยไหมลุกเลยนะ
เขายังมีแฟนอยู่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 
ก็ไม่มีวันชนะอยู่ดี
อยากฝากน้องวันชนะมากๆเลยค่ะชอบมันมากๆเลยค่ะชอบทุกประโยคที่เป็นของวันชนะเลยแล้วก็ตอนนี้น้องวันชนะยังไม่เป็นที่รู้จักขนาดนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะไปฟังน้องวันชนะของเลขาด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาสู่เพลงสบายๆแล้วนะคะสไตล์พี่ข้าวเฟลโลเฟลโล <laughs> พักอิงซบงงแล้วชื่อนี้ <laughs> มาได้ยังไง แล้วก็มานั่งคิดกันว่าเฮ้ยอัลบั้มเนี้ยมันมีแต่แบบชื่อที่มันเหมือนตัวละครนะชื่อสลักจิตชื่อวันชนะชื่อเดือนชนเดือนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เพลงเนี้ยมีชื่อที่มันเป็นเหมือนตัวละครเหมือนกันปรากฏว่าพี่แก้วบอกว่าพักอิงซบไหมคะ <laughs> คิดได้ไงอะ <laughs> genius มากพักอิงซบเนี่ยมันมาจากการที่ในเพลงอะค่ะมันมีคำว่าพักอิงซบแต่มันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะมันแบบมันอยู่ห่างกันอะแต่มันมีทั้ง3พยางค์นี้อยู่ในเพลงเพลงนี้เนี่ยความลับของมันก็คือเราร้องไห้กับมันหนักมาก ช่วงนั้นเรากำลัง hurt เกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่และเราเนี่ยเป็นคนที่นิสัยพอเรารู้สึกโดดเดี่ยวอะเราจะยิ่งทำให้ตัวเองอะโดดเดี่ยวมากขึ้นเพื่อให้มันรู้สึกเป็นเรื่องปกติอะนิสัยเนี่ยเราไม่ได้รู้ด้วยตัวเองนะเรารู้จากการที่พี่ป๊อปเป็นคนบอกเราจนพี่ป๊อปอะส่งเพลงนี้มาให้ฟังนะคะซึ่งมันก็ร้องแบบฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอได้นะ ถ้าต้องการ <laughs> อะไรอย่างนี้ซึ่งเจตนาของเพลงนี้นะคะก็คิดว่าพี่ป๊อปเนี่ยอยากทำให้มันเป็นเพลงที่อยู่เป็นเพื่อนทุกคนในวันที่ทุกคนเนี่ยเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้เป็นเรื่องเล็กๆแล้วเราก็อยากให้มันมีคนอยู่เป็นเพื่อนทุกคนได้จริงๆ Exhibition ของ พักอิงซกเนี่ยน่ารักมาก คือเขาจัดเป็นแบบเก้าอี้ที่เหมือนเก้าอี้โฟมนุ่มๆอะค่ะ bean bag ที่มันปรับไปตามสรีระ พอเราลงไปนอนใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นข้างบนที่มันเป็นแบบคล้ายๆว่าเราแบบนอนมองท้องฟ้าที่มีดาวเต็มไปหมด แล้วก็มีคำพูดให้กำลังใจเต็มไปหมดอะไรเงี้ย เรานอนมองคำพูดที่มันแบบฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอได้นะ เราชอบความฉลาดของการจัดโซนพักอิงซกมากเลยตรงที่ว่า พอสรีระร่างกายเราไปอยู่ในที่ที่มันสบาย comfort อะมันเหมือนมันเป็นการปล่อยใจเราไปแบบด้วยอะพี่ มัน fulfill อะมันอบอวลหัวใจ
จริงๆทุกวันนี้ของคุณใครอยู่เป็นเพื่อนเวลาโดดเดี่ยวแล้วรู้สึกว่าเขาคือเพื่อนของเราจริงๆบ้าง
ก็พี่ <laughs> ไม่ทุกวันนี้เอาจริงๆมันก็อยู่กับพี่ป๊อปบ่อยมากๆ ก็เหมือนพี่เป็นเพื่อนสนิทเนาะก่อนหน้านี้เคยคิดว่าเป็นหมา แล้วมันกัดหน้า แล้วมันกัดหน้า
อุ้ยแสบเหรอ
<laughs> ตลอดทั้งชีวิตที่เลี้ยงหมามา เราอะเคยคิดว่ามันคือสิ่งที่ทำให้เราไม่มีวันโดดเดี่ยวอะพอวันหนึ่งอะหมาไม่สบาย มันรู้สึกเหมือนกับว่าวันหนึ่งเราต้องเสียเขาไปอะท้ายที่สุดมันไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเราไปได้ตลอดอะเหมือนเราต้องทำความเข้าใจเรื่องการสูญเสียมันไปแล้วเหมือนกัน เพราะตอนนี้น้องอาจูน้องสายฟ้าก็แบบ8 ขวบแล้วอะวัยกลางคนมากๆแล้วครึ่งชีวิตของหมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพลงสุดท้ายนะคะ ขอโทษที่ขอโทษ
มั้งไม่รู้จะไม่จำชื่อ
<laughs> คือเพลงนี้นะคะ มันมีหลายชื่อทุกคน จนตอนนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อ Official มันคือชื่ออะไร แต่ wording สำคัญของเพลงนี้มันคือคนที่พูดขอโทษอยู่บ่อยๆ อยู่ตลอด เอางี้เราต้องแบ่งเป็น2ทีมก่อนในความรู้สึกของ Prim นะคะ เป็นทีมแบบทีมคนที่ถูกขอโทษ และคนที่ขอโทษ
คุณอยู่ทีมไหนดีกว่า
อุ้ยมันยากมากเลยอะ
แต่จริงๆอ่ะ Prim เป็นคนที่ติดคำว่าขอโทษมาก
<laughs> เออจริง อันนี้จริงเลยแบบเพิ่งนึกออกเมื่อกี้เลยว่าแบบเราเป็นคนที่สมมติว่ามีคนมาเดินชนอะเราก็เอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษเขาทำไมอะเขาเดินชนเรานะยาย Prim เรารู้สึกว่าคำขอโทษมันมีแบบเจตนาอยู่ในนั้นด้วย คือมันมีแบบเรื่องของความรู้สึก คือมันมีองค์ประกอบของมันเยอะอะฝ่ายที่ได้รับการขอโทษอะจะเห็นถึงเจตนาและองค์ประกอบนั้นไหม อย่างนี้มากกว่า Exhibition ของขอโทษก็คือเป็นแบบทีวีเยอะๆ ที่มีการฉายภาพรูปของปากที่กำลังพูดขอโทษในหลายๆภาษา มันก็สื่อให้เห็นว่าแบบคำขอโทษมันเป็นคำที่จำเป็นต่อทุกภาษาพี่
ไม่รู้พี่ป๊อปเคยเล่าไปในสื่อแบบไหนบ้างนะ แต่ว่าในมุมมองของเลขาตอนที่เห็นเพลงนี้มาตั้งแต่แบบประชุมครั้งแรกไอเดียครั้งแรกเลยอะเรามีความรู้สึกว่าสมมตินะ เราแล้วมีแฟนใช่ไหมเคยเป็นไหมที่เราทำอะไรก็ไม่ ไม่เคยถูกใจมันเลยเฮ้ยจริงๆนะมันมีนะมันมีแฟนกันที่แบบว่าทำไมวะทำไมสิ่งนี้ที่เราคิดว่าเราทำถูกต้องแล้วอะแต่มันก็ผิดมันผิดสำหรับเขาอะมันเลยทำให้เราไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าเอ้ยขอโทษซึ่งจริงๆแล้วเลยค่ะว่าเพลงนี้มันเกิดจากการที่ถ้าคนสองคนอะหรือจิ๊กซอว์ใดก็ตามอะที่มัน match กันอะมันไม่จำเป็นต้องขอโทษอะไรเยอะเลยเว้ยนี่เขาบอกว่ารู้สึกแย่กว่าเดิมเสียด้วยซ้ำเมื่อได้ฟังคำขอโทษซ้ำๆนี่คือเป็นเลยนะเมื่อก่อนอะเนี่ยเขาบอกว่าแบบฉันทำอะไรลงไปอีกแล้วชอบทำให้เธอไม่พอใจอีกแล้วขอโทษเธอไปแล้วไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง รู้สึกอินนะอินเพลงนี้พิเศษนะคุณมีเรื่องขอโทษที่จะขอโทษใครไหม
ขอโทษที่มาสายขอโทษที่มาสายครับ
ยังไม่รวยเดือนนี้ก็ยังมีเดือนหน้าถ้าเธอไม่เจอปัญหาเดี๋ยวก็เจอ
ฉันแอบนัดพบเธอกับเธอ เมื่อคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ
เพราะมีความเป็นภาษาแบบกวีหน่อยดูแบบหรูหรานิดนึงคำอ่ะ
ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอได้นะ เธอต้องการ
อยากให้ทุกคนนะคะได้ไปฟังเพลงกันทั้ง 5 เพลงที่อีก 2 เพลงเนี่ยกำลังจะออกเร็วๆนี้นะคะก็คือเพลงที่ 4 และเพลงที่ 5 ก็อยากให้ทุกคนได้เที่ยว Exhibition นี้ไปในเลขาวดีเทปนี้นะคะจริงๆอ่ะ Exhibition เนี้ยมันแค่จำลองขึ้นมาแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะเราหาสิ่งพวกนี้ได้จากรอบตัวเรานะพี่เช่นการที่เราจะนั่งเก้าอี้ตัวสบายๆนอนมองท้องฟ้ามันทำได้ในชีวิตจริงของเราหรือการที่เราจะแบบเข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่เจ็บปวดแล้วเข้าใจเขาเห็นใจเขาอะมันก็ทำได้ในชีวิตจริงการที่เราจะโดนหวยแดก <laughs> ก็เป็นไปได้ในชีวิตจริง แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของ HumanError 5 เพลงในอัลบั้มนะคะของพี่ป๊อป PONGKOOL ซึ่งการทำงานของมันเนี่ยก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะปีกว่าๆที่โปรเจกต์นี้กำเนิดขึ้นมานะคะนอกจาก part เพลงที่ทำงานกันอย่างสนุกสนานแล้วนะคะมี part ของ KV ด้วยการถ่ายโปสเตอร์นะคะจริงๆอ่ะเลขาเก็บฟุตนี้นะคะมานานมากๆแล้วนะคะแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้ใช้สักทีมีจ่อยแล้วก็มีพี่ดาเอนโดฟินนะคะมาร่วมในโปรเจกต์นี้ด้วยให้ดูเป็น end credit ไปเลยแล้วกันนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงคลิปนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะเลขาอยากให้ทุกคนสามารถ discuss กันแล้วก็แสดงความคิดเห็นมาได้ในคอมเมนต์นี้เลยเพราะเลขาชอบอ่านคอมเมนต์มาก <laughs> อยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะคะแล้วก็ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรที่อยากจะแชร์ก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไปชมกันเลยครับ
พี่ว่าเขามี attitude อะไรอยู่ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่
มันไม่ได้คิดเลย
I won't shockwaves. I won't when you give me shockwaves.
นี่